สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาช่วยพ่อแม่มาจัดสวนนะคะ
โอ้ไหน
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
โอเคไหนจัดสวนยังไงคะ โหนี่กระบองเพชรใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะอันนี้คือแต่ว่าอันนี้เยอะหน่อย
เราจะต้องจัดการอันไหนที่
แล้วก็อันนี้คือต้นไม้ของหนูเองค่ะ
โอ้
เอาตอนนี้เราเริ่มน้อยค่ะ เพราะว่า หนูชอบถุงเราไปเลยค่ะ
อันนี้คือขนไปจัดการใช่ไหมอันไหนไม่สวยเรา
ใช่ค่ะ
ต้อง
เราเอาไปทิ้งค่ะ
จัดการทิ้งใช่ไหม
ถ้าอันไหนสวยๆก็เอาไว้ วางเหมือนเดิม
โอ้โอ้ขอโทษค่ะ
ค่ะไม่เลย โอ้ตรงนี้เหมือนดีกว่านะคะ
โอ้ หนักไหมครับเนี่ย
ไม่หนักค่ะแต่ตอนนี้มันอันนี้มันทับอะ
และ แล้วถ้า ไม่ได้จ๋าแล้วถ้าหนูเอามือไปโดนหนามมันจะเป็นยังไงคะเนี่ย
เลื่อนแน่นอนค่ะไม่เหลือแน่หนูเคยโดนไปแล้วค่ะหายทิ่ม เนี่ยตรงนี้เลย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ มา เอ๊ะวันนี้นะ ไม่รู้ค่ะ
หืม
มาดูหน่อยนะอันนี้มันคืออะไรเหรอคะเนี่ย
อ๋อมันคือเศษค่ะ
เศษเล็กนี่ เศษ
ใช
งั้นเราขอ่ยกเอาคนนี้ไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะไปเลย
ระวังนะคะ ระวังล้มหัวนะ ระวังสะดุดด้วยค่ะ เยอะ กลัวจัง
ก็วางไว้แถวนี้สิคะเออ
หมดแล้ว
อ่า เราไปช่วยกันยกต่อแล้วเดี๋ยว เราค่อยไปเจอกันตอนทำนะคะ
ใช่ค่ะ
A few moments later.
ทำอะไรอยู่คะมาอัปเดตกันหน่อยว่าทำถึงไหนแล้ว
เอาคือแบบว่าตักดินเหรอคะ
พรวนดิน
พรวนดิน
พรวนดินทำให้ดินมันร่วนซุยเพื่อพร้อมปลูกใช่ไหมคะ
โอ้ my god หล่นจังเลยค่ะในถุงมือ ไปที่หนูตรงนั้นค่ะ มือพ่นมาเลยค่ะ
อืม ไหนคะไหนดูมือใหม่สิไหนดูมือใหม่สิโอ้โหโอ้โหโดนหนามที่เมืองไหมคะเนี่ย
พรวนดิน ไม่โดนเลยค่ะเลยสักต้น
อืม
พ่อหนูค่ะ
ใคร
เอาคนที่ถ่ายกล้องนี่แหละค่ะเนี่ยพ่อหนูค่ะ
ป๊าป๊าโดนหนามเยอะ
ใช่ค่ะอันนี้คือ แม่หนู
เรียกว่าคุณ
พลพ่อพล
คืออะไรพ่อบ่นงง
อ๋ออันนี้คือเป็นชื่อเล่น
นี่สวนไม่ดีอะเขา แล้ววันนี้เราจะคัดอันที่ไม่สวยทิ้งนะครับ โละใหม่หมด
อันนี้รู้ไหมทำไม หนูต้องแบบว่าต้องรื้อใหม่หมดค่ะเพราะว่าหนูจะจัดสวนใหม่กันหมดค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้ว ค่ะแล้ววันนี้แล้วหนูก็จะใช้แรงงานพ่อด้วยค่ะรู้ไหมทำไมคะ
ทำไมคะ
อ๋อยังไงมันก็ต้องใช้แรงงานพ่อค่ะยังไงพ่อก็ต้องเป็นคนยกกลับเหมือนเดิม
และไอคนนี้ก็ต้องเป็นคนยกกลับด้วย คนเนี้ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
A few moments later.
ตอนนี้ mydear ทำถึงไหนแล้วคะ mydear
ตอนนี้หนูกำลังนวดดิน
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วค่ะเมื่อกี้ยุงกัดค่ะ
ฮะมียุงด้วยเหรอ
นี่ค่ะเมื่อกี้ตัวเราไม่รู้ มีได้ค่ะ เอาดิน
อ๋อพรวนอยู่นะพรวนดินอยู่ทำงานอยู่ใช่ไหม
ดูดิ
<laughs> ไหนดูอีกทีดิโชว์อีกทีดิ โอ้โห มือดำปี ตอนนี้เป็นยังไงคะ ทำงานเหนื่อยพักผ่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้หนูก็กำลังดูสวิตเกมอยู่ค่ะตอนนี้กำลังจะหัดเล่นให้หมดก่อนค่ะ
ฮ่ามันอันตรายนะ
อ๋อไม่ค่ะชอบเล่น
<laughs>
จิ้มขึ้นก้นก่อนก่อน
โอเคค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้หนูก็จัดสวนเสร็จแล้วนะคะ
โอ้โหพี่ต้นกระบองเพชรเสร็จแล้วเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆอยาก ซื้อน้องบงมาค่ะ
อ๋อซื้อน้องบองเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะตอนนี้คือน้องบงเต็มบ้านเลยค่ะ
<laughs> อันนี้น้องบองมีชีวิตแต่ที่หนูอยากได้คืออะไรน้องบองไม่มีชีวิต
ใช่
น้องบองของเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย้